เบิ่งค่ะชีวิตเมียฝรั่งแต่ละตนแต่ละตนนั่นแหละรถตัดหญ้าก็ห้าง <laughs> โอ้ยเห็นแล้วอยากหัวเจ้าของเนี่ยท่านผู้ชมมาอยู่อเมริกาแท้ๆเบิ่งรถตัดหญ้าเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะอยู่กันแฮดไปเด้อโอ้ยเป็นไงขับส้นไป โอ้ย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone welcome to Tukta เมียฝรั่งชนบท USA
No.
มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่ากับ Tukta เนาะค่ะ เพื่อนๆคะมื้อนี้ก็เป็นอ่ามื้อวันพ่อบ้านหยุดเด้อค่ะ หรือว่ามื้อแดดออกอีกมื้ออีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวข้อยสิถ่ายนี่ให้เจ้าเบิ่งก่อน
No.
เพื่อนๆคะมื้อนี้นะคะก็เป็นมื้อที่อากาศดีมากๆเลยนะคะ ลูกอย่ากัดกันลูก ลูกๆข่อยก็กัดกันดีดีค่ะ เพื่อนๆคะอ่ามื้อนี้ก็บ่มีอิหยังมากมายนะคะ เพียงแต่ว่า
Mom,
Tukta อยากมาถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอนำเสนอหรือว่าอัปเดต ชีวิตครอบครัวน้อยๆของ
No.
Tukta ที่อยู่อเมริกา ให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมนำเนาะค่ะ
Get out.
ลูกข่อยกัดกันดีดีท่านผู้ชมนะคะ
No. Out. No.
No ไม่เอาลูก Christiana stop please เอาเอาเพิ่นเพิ่นโอ้ย
What not? No. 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 Yeah. No.
ว้า
No.
โอ้ย
No. No.
เอาเอา
No. No. Yeah. Yes. No. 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 No.
โอ้
Yeah. No. No.
ว้าย
No. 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 No.
เบิ่งหมา
Stop it.
หมาสิพยายามกระโดดกัด
No. No.
โอ้ย คลิปวิดีโอนี้ Tukta ขอจบไปส่ำนี้เนาะค่ะ จั่งใด Tukta ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อค่ะ Thanks for watching. See you next video. Bye bye.